สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วหลังจากห่างหายกันไปนาน วันนี้มาอยู่กับเกมไทยนะครับของ TK Park เราจะเล่นในระดับง่ายนะครับ อาจารย์คง มันเก่าละ ไปลุยกัน อันนี้ OP นะ สายสิญจน์ ไป let's go ชึบชึบชึบ นี่นะผีก้องกอย ลุยเลย โอเค เราเจอกระสือนะ แต่ว่าช่างมัน เราจะใช้พยัญนะครับทุกคน เราจะใช้พยัญนะ เพื่อผ่านด่าน ชึบ ไป let's go รีบไปก่อนค่ายันจะหมด ชึบ กระหัง ไปแล้วจ้า แล้วเราก็ต้องมาคุยกับเด็กคนนี้นะ ลองไปหาของตรงศาลเพียงตาซี่ ก็คือเราจะได้ควายธนูนะทุกคน ถ้าเราไปตามที่น้องเขาว่า เก็บของกัน ไป ใช่ เศร้าแหละ กดกระโดดไม่ติด ไป let's go เก็บควายธนูกันทุกคน เรียบร้อยนะ ไปเคลียร์กัน ไม่ไหวจริง ไม่โดนด้วยนะ ระยะไม่โดนด้วย ช่างมัน เราไปก่อน ให้เงินไม่เอานะ เรา ไม่สนเงิน แล้วเราก็ต้อง ไปต่อนะ ตรง โอ่งนี้ลงได้นะ ได้ชีวิตไป ไป ปึ๊บ ยันขาวนี่ก็ OP นะ เก็บไว้ ไว้ใช้กับบอส Let's go let's go ไป มีต้นกล้วยด้วยนะ ต้นกล้วยยักษ์ ไป let's go let's go ชึบชึบ กองกอยมาดิกองกอย ชึบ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  ชึบชึบชึบ ไปหาท่านยายที่ถ้ำเพื่อขอกุญแจ ได้กุญแจแล้วไปป่าถ้ำกัน แล้วเมื่อท่านป่านยันธนูได้ ข้าจะให้เดินทางกลับมาอีก โอเค เป้าหมายเราคือไปหาคุณยายก่อน ที่ถ้ำนะทุกคน หาคุณยายที่ถ้ำ ช่างมันนะไอ้พวกนี้ผีจีจี้ ถ้ามันไม่ขวางทางมากก็ไม่ต้องฆ่ามันก็ได้ จุ๊บ กระโดดแบบ นินจา จุ๊บไปเอาทาง มหายานมีธุระอะไรหรือ ตอนนี้ทางหมู่บ้านริมน้ำเดือดร้อน เขามีบอกว่ายายมีกุญแจไปปราบผี ให้ข้าได้เปล่า ไม่ทันละ ถ้าถั่วเขียวนั่งสมาธิถั่วเขียวกำลังทำบุญประเภทใด ทำด้วยใจนะสิทำได้ อามิส บูชาปฏิบัติบูชา ได้ปลาเผามานะ แซ่บๆเก่งมากข้อ2ผีอำคืออะไร ผีที่หลอกชาวบ้านด้วยเรื่องโกหกผีที่เดินไม่ได้ย่อมาจากผีอัมพาต อาการตอนที่เรานอนแล้วเหมือนมีคนมานอนทับ นี่ได้น้ำมนต์นะ ข้อ3ละ ตอบได้ได้กุญแจ ผู้ที่เมาแล้วขับจนดับมักจะตายเป็นผีประเภทอะไรผีสุราผีตายโหงผีดิบผีตายโหงนะทุกคนหน้าตาแบบไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย โอเคได้กุญแจละ เดี๋ยวเรา ไปปราบนางตานีกันแต่ก่อนจะไปนะเราสาระกันผีถ้วยแก้วเป็นการเล่นส่งเจ้าเข้าผีโดยผู้เล่นเอานิ้วแตะก้นแก้วให้เคลื่อนที่ไปตามตัวอักษรเพื่อสื่อความหมายเป็นการเล่นกับผีโดยวิธีจุดธูปเชื้อเชิญวิญญาณที่ผีที่รู้จักโดยมีการทำตารางตัวอักษรสระพยัญชนะและตัวเลข ใช้ถ้วยตะไลคว่ำลงบนกระดาษและใช้ปลายนิ้วแตะลงที่ก้นแก้วตั้งคำถามให้ผีตอบเมื่อวิญญาณเข้ามาอยู่ในแก้วแล้ว ถ้วยนี้นั้น จะเดินตาม ผสมอักษรเป็นคำ ไป เราไปปราบตานีกันทุกคน ตอนนี้มันก็อยู่ตรงไอ้ต้นกล้วยยักษ์นะ ไป ปั๊มปอน แม่พลาดไปหนึ่ง ชีวิตนะ เศร้าเลย แล้วตอนนี้เราก็เตรียมยันขาวไว้เลยนะ ยันขาวมันค่อนข้าง OP มันจะล็อกผีอะทุกคน ไปสู้กับตานี นางไม้ประจำต้นกล้วยมีลักษณะเป็นผู้หญิงอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเรารอให้ตานีลงมาข้างล่างนะ ลงมาระดับ ground floor ระดับพื้นดินแล้วเราค่อยกดใช้ยันขาว ให้น้องใช้ท่ากัน โอเคโอ้โหไม่ทันทุกคน ไม่ทัน เดี๋ยวรอ มาอย่าง โอ้โห จะลง หนึ่งดอก โอ้ย พอจะโชว์ว่ามันใช้ยันล็อกได้มันไม่ลงมาข้างล่าง ลงมาแล้ว ไม่ได้อีกนะทุกคน หรือจะเชื่อ ฮิตบ็อกอะ เศร้าเลย ไม่เป็นไรนะทุกคน ไว้ใช้กับตัวอื่นนะยันหมดแล้ว ไม่งั้นแล้ว สเต็ปไปสเต็ปไปนะ โอ้โห หนึ่งดอก ไป ต้องรอน้องพุ่งมานะถึงจะสู้ได้ เมื่อกี้พลาด ไปหน่อย ไป เราไปหมู่บ้านริมน้ำกัน